แครี่เม็ดส้มผมไม่ว่างอ่ะผมมีเซอร์ไพรส์พ่อครับ
มึงยังจะมีเซอร์ไพรส์อะไรกับกูอีกเหรอวะ
ใช่พ่อแต่แต่แต่
เฮ้ย มึงเอาจริงปะเนี่ยไอ้ตองพวกมึงนี่เตรียมมาจะมาตบพี่อีกแล้วเหรอวะ
เห็นว่า carry เม็ดส้มไม่ว่างก็เลยต้องอัญเชิญราชา carry มาตบพี่อะครับ
เฮ้ย มึงเกินไปปะวะ carry แมนส้มมึงไม่ว่างแต่มึงเอาราชา carry มาแบบนี้เลยเหรอวะแล้วกูจะสู้ได้ไหมเนี่ย ไอ้แขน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  เป็ดวันนี้เงินเกมนี้เราจะไม่เป็นพี่น้องกันแล้วกันนะพี่จะเต็มที่นะ
ได้เลยพี่ศึกสัตว์ปีกของเราต้องจบที่วันนี้
แล้วจะได้รู้ว่าเป็ดตูดไก่หรือไก่ตูดเป็ด
ได้เลยพี่
<laughs> ไอ้ตองฟังกูนะไอ้เด็กเป็ดกูก็มีเซอร์ไพรส์พวกมึงเหมือนกัน
เซอร์ไพรส์อะไรอ่ะ
นะครับพ่อ
มึงเซอร์ไพรส์พวกกูด้วยเม็ดทองและราชา carry มันก็มากเกินพอแล้วกูก็มีของดีที่จะเซอร์ไพรส์พวกมึงเหมือนกันเดี๋ยวไปเจอกันในเกมกูจะไม่เป็นญาติโกโหติกาพวกมึงในเกมนี้จะเล่นเต็มที่มาเจอกัน
คือเราไม่เป็นพี่น้องกันแล้วใช่ไหมพี่
ใช่ไม่ได้เป็นตัดขาดกันไปแล้วจะได้รู้กันว่าใครหมู่ใครจ่า
เออได้ดิไอวี เออได้ดิวีมาไอวี
เออ